อ่านี่นะครับปัญหาวีโก้นะครับขึ้นโค้ด พี ศูนย์ศูนย์เก้าสาม อันนี้มันโค้ดโชว์มาเดี๋ยวเราจะลองลบให้ดูก่อนนะ อ่า ลูกค้าบอกว่าแค่เบิ้ลหลายๆทีแล้วมันก็สามารถขึ้นได้ อันนี้เราลบเคลียร์ไม่หายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อน บางตัวนี้ต้องดับเครื่องแล้วลบนะครับ ขึ้นอยู่ไหม เคลียร์ก่อน อันนี้หายไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเหยียบเบิ้ล ขึ้นเลยนะครับมาเช็คโค้ดใหม่ เห็นไหมครับก็ขึ้น ที ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะครับ อันนี้ข้อมูลคือลูกค้าเปลี่ยน เอส ซี วี valve มาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูเรื่องของ เรื่องของหัวฉีดนะครับก็คิดว่าเป็นปัญหาที่หัวฉีดเพราะว่ามันมีเรื่องควันเยอะผิดปกติด้วยเพราะว่าเวลาเร่งเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าว่าควันมันเยอะเยอะกว่าปกติ อันนี้เคยมาจูนกับเราไปแต่ อันนี้เหยียบไม่ออกนะครับเหยียบไม่ออกเพราะเวลาไฟมันโชว์แล้วมันเหยียบไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเราแก้ปัญหามาให้ดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไร ปัญหาของคัน วีโก้นะครับที่ที่เป็นปัญหานะครับก็ ให้มาดูปลายหัวฉีดปลายหัวฉีดก็อายุการใช้งานมานานแล้วตอนนี้ห้าแสนกว่าโลก็เลยแนะนำให้ลูกค้า เปลี่ยนปลายไปเพราะว่าเนี่ยอย่างบางบางบางอันเนี่ยอย่างเงี้ย มันเกิดมันเกิดรอยเกิดฝ้าแล้วแล้วก็ หลักสำคัญ ที่ทำให้หัวฉีดชุดเนี้ยมัน มันมันมีปัญหานี่ก็คือกรองเนี่ย นี่คือกรองในต้นหัวฉีดนะครับ กรองในต้นหัวฉีดมันเกิดการอุดตันเยอะๆเลยเนี่ยเนี่ยสี่อันนะครับ ก็เลยทำให้ ปัญหาเรื่องศูนย์ศูนย์เก้าสามมันเกิดขึ้นนะเนี่ยถ้าเราไม่รื้อดูเนี่ยเราก็มันจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ยคันนี้มันมันเป็นปัญหานะอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวเรามาดูอาการหลังที่จัดทำนะครับอันนี้ลูกค้านัดมา คือวิ่งมาจากกรุงเทพก็ขอให้เสร็จในวัน เราก็นัดไว้แล้วเราก็พยายามทำให้รวดเร็วตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงนะครับ ก็ใกล้แล้วเหลือแค่ประกอบรางประกอบอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเทสหลังทำกันครับ อันนี้หนึ่งปัญหาของรถมีโค้ดศูนย์ศูนย์เก้าสามนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยถอดออกมานะครับ ก็ตอนแรกเราทำหัวฉีดไปแล้วรถอะวิ่งได้สักประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลแล้วกลับมาโชว์อีก เราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้ รื้อออกมาเช็คนะครับรื้อออกมาเช็คเนี่ยเราก็จะเจอว่ามันเป็นตะกอนเนี่ยแล้วก็ในกองเนี่ยมันตันมาก คราวนี้เราก็ต้องรื้อมาเช็คปั๊ม นะครับ ปั๊มเนี่ย ตัวฟีดในเนี่ยเห็นไหมครับ มันเกิดรอยถลอก นะครับ อย่างเงี้ย นะซึ่งมันก็ส่งผลต่อ แรงอัดน้ำมัน ของตัวตัวรถนะครับ เพราะว่าพอกองตันมากๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราดูหัวฉีดแล้วเนี่ยแล้วดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้น้ำมันเครื่องนะ แต่มันก็ก็มีอาการนะตรงกองตรงอะไรตันตัวฟีดอย่างเงี้ย อืม นี่ครับ ก็เลย รื้อล้างถังแล้วก็เช็คปั๊มใหม่ นะครับ ให้กลับมาปกติเพื่อแก้ปัญหา ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะครับ มีรถวีโก้ครับ อันนี้นะครับที่เราแก้ปัญหาโค้ดศูนย์ศูนย์เก้าสาม ในวีโก้นะครับ ปัญหาก็คือหัวฉีดตันอย่างที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ แล้วพอแก้ไขมาเสร็จแล้ว ก็หัวฉีดอาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ เราก็มีการปรับจูนค่าใหม่ให้รถกลับมาวิ่งดีเป็นปกติ เดี๋ยวเรามา สอบถามลูกค้า พี่สอบถามนิดนึงครับว่าอันนี้หลังแก้แล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้น ดีดีกว่าเดิมเยอะ
อ่า และรอบที่เราเหยียบตอนปลายแล้วไฟมันโชว์ก็ไม่เป็นแล้ว
ครับ แล้ว ไม่เป็นแล้ว
นะ อันนี้ให้เทสลองลองขับแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มาปรับจูนหน่อย เพราะว่าพี่ก็เคยมาจูนกับที่ร้านเนาะ พอแก้ไขมาตอนแรกมาควันดูดูเยอะหน่อย
ครับ ครับ
อันนี้เราก็มาปรับมาลดมาจูนให้มันไม่มีควัน
ครับไม่ว่าเกียร์ไหนลากรอดได้เลยตอนนี้
ใช่ใช่แล้วรอบก็ขึ้นดีขึ้น
ครับ
อันเก่าเนี่ยมันอาจจะปัญหามันค้างมาอยู่แล้ว
ครับ
พอปัญหามันค้างมาบางทีรถอ่ะมันมีปัญหาอยู่
ฮะ
ถึงเราจูนไป แต่มันก็เหมือนได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
ครับ
แต่อันเนี้ยพอแก้ไขปัญหาตรงนี้เสร็จแล้ว เออพอเราเห็นปัญหาถึงเรื่องควันเรื่องอะไรเราก็แก้ไขให้อย่างหนึ่ง
ใช่ ขับคนละเรื่องกันเลยอะ
<laughs> โอเคนะครับ วันนี้มาจากกรุงเทพเนาะพี่
ครับ ครับมาจากกรุงเทพ
อ่าก็ขอบคุณมากที่อ่าอุตส่าห์ขับรถมาไกล
ครับ ครับต้องขอบคุณที่แก้ไขให้สำเร็จลุล่วง
<laughs> นะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมีเสื้อแถมให้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ได้ครับ
ใส่เสื้อตัวนี้มาเลยได้มานี่เลย
ครับขอบคุณครับ